สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 ลีดยูไนเต็ดแพ้กับแอสตันวิลล่าไป 1-2 และอาร์เซนอลก็เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นเชลซีมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 22 คะแนน ที่ 4 เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ 21 คะแนน ที่ 5 เป็นคริสตัลพาเลซมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 6 เป็นไบรตันมีอยู่ 19 คะแนน ที่ 7 เป็นซันเดอร์แลนด์มีอยู่ 19 คะแนน ที่ 8 เป็นบอร์นมัธมีอยู่ 19 คะแนน ที่ 9 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ 18 คะแนน ที่ 10 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 18 คะแนน และที่ 11 เป็นลิเวอร์พูลก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นลีดยูไนเต็ดมี 11 คะแนน ที่ 19 เป็นเบอร์ลี่มีอยู่ 10 คะแนน และที่ 20 เป็นวูลแฮมตันก็มีอยู่ 2 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 14 ประตู ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เรอัลโอเบโดเสมอกับราโยบายกาโน 0-0 เรอัลเบติสเสมอกับคิโรนา 1-1 เกตาเฟ่แพ้กับแอตเลติโกมาดริด 0-1 และเอลเช่ก็เสมอกับเรอัลมาดริดไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 2 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 31 คะแนน ที่ 3 เป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 28 คะแนน และที่ 5 เป็นเรอัลเบติสก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นคิโรนามีอยู่ 11 คะแนน ที่ 19 เป็นเลบันเต้มีอยู่ 9 คะแนน และที่ 20 เป็นเรอัลโอเบโดก็มีอยู่ 9 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไป 13 ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 เวโรนาแพ้กับปาม่าไป 1-2 เครโมเนเซ่แพ้กับโรม่า 1-3 ลาซิโอเอาชนะเลเช่ 2-0 และอินเตอร์มิลานก็แพ้กับเอซีมิลานไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นโรม่ามีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็นนาโปลีมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 4 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 5 เป็นโบโลญญามีอยู่ 24 คะแนน และที่ 6 เป็นยูเวนตุสก็มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเจนัวมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 19 เป็นฟิออเรนติน่ามีอยู่ 6 คะแนน และที่ 20 เป็นเวโรนาก็มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นริคาโด ออโซลินีกับฮาคันคันฮานโกลูก็ยิงไปคนละ 5 ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 อาร์บีเลปซิกเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมน 2-0 และซังเปาลีก็แพ้ยูนิโอนเบอร์ลินไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์บีเลปซิกมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 22 คะแนน และที่ 5 เป็นสตุตการ์ดก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นซังเปาลีมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 17 เป็นไมนซ์ 05 มีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็นไฮเดนไฮม์ก็มีอยู่ 5 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแฮร์รี่เคนยิงไป 14 ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 โอแซเสมอกับโอลิมปิกลียง 0-0 ตูรูสแพ้กับอองเช่ 0-1 แบรนด์เอาชนะเมต 3-2 นองเสมอกับลาลียอง 1-1 และลิวก็เอาชนะปารีส FC ไป 4-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 30 คะแนน ที่ 2 เป็นมาร์เซย์มีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นลองมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 4 เป็นลิวมีอยู่ 23 คะแนน และที่ 5 เป็นสตาร์บุกก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นลอริยองมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 17 เป็นเมดมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 18 เป็นโอแซก็มีอยู่ 8 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเมสันกรีนวูดยิงไป 10 ประตู ผลฟุตบอลเอเรอดีวีซี่ลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 ฮีลาวินเอาชนะอาเซตอักมาก 3-1 เทลสตาร์เสมอกับอูเทค 1-1 เฟนูดแพ้กับไนเมเกน 2-4 และโกนิงเกนก็เสมอกับสโวไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV เอลเฟนมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟนูดมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นอาเซตอักมากมีอยู่ 24 คะแนน และที่ 4 เป็นไนเมเกนก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเบรดามีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นเฮลาเคิลมีอยู่ 12 คะแนน และที่ 18 เป็นเทลสตาร์ก็มีอยู่ 10 คะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 อาเบอร์ดินเอาชนะฮาร์ตไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ฮาร์ตอยู่ที่ 1 มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนอาเบอร์ดินอยู่ที่ 8 ก็มี 14 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เกอสเทเป้เสมอกับโคคายลิสปอร์ 0-0 อารันเยสปอร์แพ้กับคาซิมปาซ่า 1-2 เบซิกตักเสมอกับซัมซุนสปอร์ 1-1 และลิเซสปอร์ก็แพ้กับเฟเนเบเช่ไป 2-5 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ 31 คะแนน ที่ 3 เป็นแท็บซันสปอร์มีอยู่ 25 คะแนน และที่ 4 เป็นซัมซุนสปอร์ก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็น EU สปอร์มีอยู่ 9 คะแนน ที่ 17 เป็นเคเซลิสปอร์มีอยู่ 9 คะแนน และที่ 18 เป็นคารากุมรุกก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 เก้งแพ้กับเมเชเลน 0-1 รอยัลอันเวิร์ดแพ้เดนเดอร์ 1-2 ลาอัลลาลูเวียแพ้กับอันเดอร์เลต 0-1 และ OH ลูเวนก็แพ้แซงเทอร์เดนไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นยูเนียนแซงกิรุสมีอยู่ 36 คะแนน ที่ 2 เป็นคลับบรูซมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นอันเดอร์เลตมีอยู่ 28 คะแนน และที่ 4 เป็นแซงเทอร์เดนก็มีอยู่ 27 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นลอยัลอันเวิร์ดมี 14 คะแนน ที่ 15 เป็นเซอร์เคิลบลุกมี 12 คะแนน และที่ 16 เป็นเดนเดอร์ก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 9 อัลอักดุกเสมอกับอัลชาบับ 1-1 อัลนาเซอร์เอาชนะอัลคาลิส 4-1 และอัลทาวอนก็เสมอกับนีออนเอสซีไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลฮิลานมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลทาวอนมีอยู่ 22 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลอาลีก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นดามัก FC มีอยู่ 5 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลฟาเตมีอยู่ 5 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 นครราชสีมามาสด้า FC แพ้กับอยุธยายูไนเต็ดไป 0-1 สุโขทัย FC เอาชนะชลบุรี FC 2-1 พลังกาญจนบุรี FC เสมอกับระยอง FC 1-1 และลำพูนวอริเออร์ก็เสมอกับอุทัยธานี FC ไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นราชบุรี FC มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 21 คะแนน ที่ 5 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ 19 คะแนน และที่ 6 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดก็มีอยู่ 17 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นกาญจนบุรี FC มีอยู่ 9 คะแนน ที่ 15 เป็นลำพูนวอริเออร์มีอยู่ 8 คะแนน และที่ 16 เป็นนครราชสีมามาสด้า FC ก็มีอยู่ 7 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 บางกอก FC แพ้กับจันทบุรี FC ไป 0-3 หนองบัวพิชยา FC เอาชนะตราด FC 2-0 และเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็แพ้กับพัทยายูไนเต็ดไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นราศีสไลด์ยูไนเต็ดมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นโปลิศเทโร FC มีอยู่ 27 คะแนน ที่ 3 เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 5 เป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 6 เป็นสงขลา FC ก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นนครศรียูไนเต็ดมีอยู่ 12 คะแนน และที่ 18 เป็นบางกอก FC ก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 0-3 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ที่ 22 ก็มีอยู่ 13 คะแนน ส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ตอนนี้อยู่ที่ 24 ก็ติดลบอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 ไกเซอร์สลอเทนเอาชนะโฮลสไตน์คินไป 4-1 เนิร์นแบกเอาชนะบิเลเฟล 2-0 และคันเซลูก็แพ้กับเอเวสแบกไป 2-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นพาเดอร์บอลมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นชาเก้04มีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นเอเวสแบกมีอยู่ 26 คะแนน และที่ 4 เป็นดัมสตัดก็มีอยู่ 25 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นดินาโมเดรสเดนมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 17 เป็นไอทัดบลัชไวมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 18 เป็นมาดิบวกก็มีอยู่ 7 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 โมเดนาเสมอกับซุตเตโรอันโต 0-0 มันตัวเอาชนะสเปเซีย 4-1 และมอนซาก็เอาชนะเชเซนาไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นมอนซามีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นโมเดนามีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นโฟเซโนเน่มีอยู่ 25 คะแนน และที่ 4 เป็นเชเซนาก็มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเปสคาร่ามีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นสเปเซียมีอยู่ 8 คะแนน และที่ 20 เป็นซัมโดเรียก็มีอยู่ 7 คะแนน และผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 ลาคอลุญญาเอาชนะเซลตา FC 2-1 คาดิสแพ้กับเลโอเนซ่า 1-2 อูเอสกาเอาชนะสปอร์ติ้งคีคอน 2-0 ปูกอสแพ้กับราซิงซันตาเด 0-2 และมาลากาก็เอาชนะมิลันเดสไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลาคอลุญญามีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นลาซิงซันตาเดมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 3 เป็นลาสพามาสมีอยู่ 29 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลเมเรียก็มีอยู่ 28 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นเรอัลโซเซดาดบีมีอยู่ 15 คะแนน ที่ 21 เป็นมิลันเดสมี 12 คะแนน และที่ 22 เป็นซาราโกซาก็มี 12 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ